สวัสดีครับมาพบกับทีเด็ดแตะลอดดากนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 7 สิงหาคมแล้วนะครับก็ฟุตบอลใหญ่เนี่ยกลับมาเตะกันค่อนข้างหนาแน่นแล้วนะครับสัปดาห์หน้า 14 นะครับพรีเมียร์ลีกกลับมาแล้วนะครับหมายความว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยก่อน 1 สัปดาห์ครับ Community Shield มีเตะแล้วนะครับนั่นก็คือการเจอของ Man City กับ Leicester City นะครับเป็นหนึ่งคู่ที่เราจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ แน่นอนว่าทั้ง2ทีมเนี่ยยังไม่ได้มีทีมที่ดีที่สุดนะครับเนื่องจากนักเตะหลายๆคนก็ยังอยู่ในช่วง พักผ่อนอยู่นะครับ หลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะเลสเตอร์นี่ข่าวร้ายนะครับเวสลีย์โฟฟาน่าไปเจ็บหนักนะครับจากเกมอุ่นเครื่องกับเบเรลแต่ว่าพวกเขาก็มีทีมที่ค่อนข้างโอเคครับมีพวกอย่างฮาวิบาร์นส์มาแล้วครับเจมี่วาร์ดี้เฮียนาโชพวกเนี้ยมาแล้วยูริทีลมันส์นะครับส่วนทาง แมนซิตี้ก็มีพวกนักเตะอย่างของโปรตุเกสมีแล้วนะครับสเปนนะครับส่วนใหญ่ก็มากันเกือบๆครบแล้วนะครับ ก็ถือว่าประมาณสัก 70% นะครับของทั้ง2ทีมนะครับเกมนี้เนี่ยมองว่า แมนซิตี้ ยังไม่มีเกมเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับขณะที่เลสเตอร์เองก็อุ่นแข้งไปบ้างแล้วนะครับโอกาสที่ทั้ง2ทีมเนี่ยจะจบใน 90 นาทีด้วยการเสมอกันมีไม่น้อยนะครับอย่าลืมว่ามันเป็นเกมที่ต้องบอกว่าอยู่ในช่วง เป็นเหมือนซ้อมใหญ่ด้วยนะครับซ้อมใหญ่ก่อนที่พรีเมียร์ลีกจะเปิดนะครับมองว่า มันแพงไปนิดนึงครับแมนซิตี้ถ้าชนะต้องยิง2ประตูนะครับมองว่าเลสเตอร์ครับแพ้ก็แพ้ไม่ขาดนะครับโอกาส 90 นาทีเสมอมีสูงนะครับเชียร์เลสเตอร์ซิตี้ดีกว่าครับต่อมานะครับ เป็นลีกเอิงมาแล้วนะครับ โอลิมปิกลียงคู่แรกเจอกับบรัสนะครับลียงเล่นในบ้านต้องยิง2ประตูมองว่าลียงทำได้นะครับขุมกำลังอาจจะไม่มีเมมฟิสเดอปายแต่ว่านักเตะที่เหลือก็ยังถือว่าใช้ได้ครับทรงดีนะครับลียงแล้วก็ เจอกับบรัสก็ข่มอยู่พอสมควรนะครับเชียร์ลียงดีกว่านะครับน่าจะเอาชนะไปได้ครับอีกคู่หนึ่งปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเจอกับทรัวสนะครับซึ่งเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจากลีกเดอร์นะครับเป็นแชมป์ของลีกเดอร์ เปเชสัปดาห์ก่อนนะเล่นในซูเปอร์คัพนะครับโตรเฟ่เดชอปิยองหรือว่าเฟรนช์ซูเปอร์คัพนะครับเจอกับลีลแล้วก็แพ้ไปหวุดหวิดนะครับ เรียกได้ว่าเปเชกับมีการเตรียมตัวมีการเตรียมทีมแล้วแน่นอนครับทีมของพวกเขายังไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดแต่ว่า ตัวหลักก็มาเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ฟิตมากขึ้นจากการได้ลงเล่นกับลีลไปแล้วในโตรเฟ่เดชอปิยองนะครับมองว่าเกมนี้ครับเปเช จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ด้วยผลงานสวยงามนะครับจะบุกไปเอาชนะทรัวได้ไม่ยากครับลุ้นประตูที่2ได้เลยนะครับเชียร์เปเชไปนะครับอีกคู่หนึ่งเป็น ฟุตบอลโอลิมปิกนะครับเป็นบิ๊กแมตช์ละนะครับนัดชิงเหรียญทองนะครับของฝ่ายชายฝ่ายหญิงได้แชมป์มาแล้วนะครับ เป็นแคนาดาครับดวลจุดโทษเอาชนะสวีเดนไปได้แบบสุดมันเลยนะครับสุดตื่นเต้นเลยนะครับโดยเฉพาะในการดวลจุดโทษนะครับแคนาดาคว้าแชมป์ของประเภทหญิงไป ส่วนประเภทชายครับสเปนเจอกับบราซิลถือว่าสมศักดิ์ศรีนะครับบราซิลแชมป์เมื่อ ปี 2016 5 ปีที่แล้วที่พวกเขาเป็นเจ้าบ้านนะครับเจ้าภาพนะครับมาเจอสเปนจริงสเปนเนี่ยเต็งหนึ่งนะครับตัวผู้เล่นเนี่ย มาแบบจัดเต็มมากๆแต่ว่ามีนักเตะหลายคนบางคนเนี่ยเจ็บไปนะครับรวมถึงฟอร์มเนี่ยยังเอาแน่นอนไม่ได้นะครับสเปนเนี่ยยังคงแบบไว้วางใจไม่ได้ในที่ส่วนบราซิลต้องบอกว่าอาวุธหนักเยอะนะครับ การเข้าทำดูดุดันมากกว่านะครับเชื่อว่า ยังไงบทกันไปบทกันมาครับบราซิลจะอาศัยลูกเก่าครับเฉือนชนะได้นะครับเชียร์บราซิลดีกว่านะครับนั่นก็คือ4คู่ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็มีเชียร์เลสเตอร์ซิตี้นะครับโอลิมปิกลียงปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็บราซิลนะครับก็ขอให้ทุกท่านเชียร์บอลกันมีความสุขนะครับพบกันในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ